ข่าวด่วนเตรียมรับเงินเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่ลงทะเบียน ห้าพัน ไม่สำเร็จ กลุ่มประกันสังคมที่ส่งประกันสังคมไม่ถึง หก เดือนต้องมาฟังคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฐิติวรแฟมิลี่นะคะ
คลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มาบอกข่าวดีกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งครม.นะคะมีการเคาะแล้วนะคะ จ่ายเงินเยียวยาประชาชน กลุ่มที่ตกหล่นนะคะ รวม เก้า ล้านคนนะคะ ก็รวมๆประมาณ เก้า ล้านคนนะคะ ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน และเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะ เดือนละ ห้าพัน บาท โดยคณะกรรมการนะคะ กำกับดูแลด้านผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ได้เสนอการโอนเงินให้กลุ่มที่ตกหล่นนี้นะคะ คนละ สามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ ซึ่งจำนวนเงินที่จะชัดเจนนะคะ แล้วก็วันที่มีการกำหนดโอนเงินนะคะ ก็จะประกาศให้ทราบต่อไปนะคะ โดยจะมีการเริ่มโอนเงินภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งเมื่อวานนะคะแม่บุ๋มก็ได้มีการทำคลิปลงไปนะคะ ว่าจะมีการเข้าครม.ในวันนี้นะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้แหละจะมีการเสนอเข้าครม.นะคะ และก็จะมีการเร่งเร่งจ่ายให้ทันภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งกลุ่มที่จะได้นะคะ ก็คือกลุ่มเปราะบางนะคะ หลักๆเลยนะคะ ตอนแรกนะคะ ก็พม.นะคะ เสนอไป สิบสาม ล้านคนนะคะ ก็โดนตีตกรายชื่อเหลือ หกจุดเก้า ล้านคนนะคะ ทีนี้พม.ก็ได้มีการเสนอเข้าไปใหม่นะคะ ในวันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ สิบสาม ล้านคนเช่นเดิมนะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะ ว่ากลุ่มเปราะบางนี้จะได้ทั้งหมด สิบสาม คนหรือไม่นะคะ หลายๆคนก็สงสัยนะคะ ว่ากลุ่มเปราะบางนี้ทำไมถึงเรียกกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็กลุ่มเปราะบางนะคะ ก็จะประกอบด้วยเด็กเล็กนะคะ เด็กเล็กแรกเกิดถึง หก ปีนะคะ ที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ผู้พิการนะคะ ที่ได้รับเบี้ยผู้พิการอยู่แล้วนะคะ และในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะมีจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะคะ ซึ่งซึ่งจำนวนนี้นะคะ ได้คัดรายชื่อที่ซ้ำซ้อนออกไปแล้วนะคะ และมีในส่วนของกลุ่มที่ลงทะเบียน ห้าพัน ไม่สำเร็จนะคะ อีก สามแสน คนนะคะ ก็ต้องรออนุมัติภายในวันนี้นะคะ แล้วก็ในกลุ่มของประกันสังคมนะคะ ที่ส่งประกันสังคมไม่ถึง หก เดือนนะคะ ก็จะมีจำนวน หกจุดหก หมื่นคนนะคะ วันนี้นะคะ ได้ข้อสรุปอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็จะทำการจ่ายเงินเยียวยาภายในเดือนมิถุนายนนี้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของจำนวนเงินนะคะ ก็กลุ่มเปราะบางนะคะ ก็จะได้ประมาณ สามพัน ต่อคนนะคะ และในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ข่าวออกมาคร่าวๆก็ประมาณ สามพัน บาทต่อคนเหมือนกันนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ บุ๋มก็จะรีบมาทำคลิปบอกพี่น้องอย่างแน่นอนนะคะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ